สวัสดีครับ
ครับ กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนใกล้ชิดมิตรสหายทุกท่านทุกคนเนาะครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพวกเราอีกสองคนคือเก่าครับผมในช่องครับ
ครับผม BM ชวนแซ่บครับผม
ครับผู้ใดที่เข้ามารับชมนะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ที่เฮาหลายๆเด้อครับเด้อ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับบรรยากาศแลงๆคือเก่าครับในห้องครับมื้อนี้ กับเมนู ตำ
ตำไส้
ใส่
ใหญ่ครับพี่น้อง
ใส่ใหญ่เนาะใส่ใหญ่ครับมื้อนี้ใส่ใหญ่
ไปหาไส้ตันบ่ได้พี่น้องครับ ไปรอเบิ่งเบิดตลาดแล้วบัดนี้เหลือแต่ไส้ใหญ่เขาเจ้าเลยว่า แบ่งให้ว่าซั่น
แบ่งให้บ่แม่นแบ่งให้น้อยๆครับแบ่งให้3โล
แบ่งให้3โลโอ้ย
เออปุ่มใส่ปุ่มใส่ปุ่มใส่อยู่ดิผม
บ่รู้ครับพี่น้อง
พ่อก็ว่าบ่พอนำกันเว้ย มาครับ
บ่ถามซ้ำเด้ว่าเอาจักโลว่าซั่นแม่ค้าก็จับยัดใส่ยัดใส่โลด แล้วๆสรุป300ว่าซั่น
300
โบ้ยว่า
อยู่กับหม่องแรกไอ้เพิ่นว่า
บ่รู้ครับพี่น้อง มา
ซอยแม่แหน่ติ ผักเราก็มีประมาณนี้แหละครับมีบักแตง สลัดคอสแล้วก็ ใบเลื่อย ผักใบเลื่อย
ครับพี่น้องบัดทีนี้ก็บ่ว่าหยังหลายครับพี่น่ะ มาครับแซ่บๆนำกันครับผมบัดนี้
เอาเลยครับ ครับติ๊บข้าวน้อย
บ่ไหวแล้วครับ
ในตำนานเราคือเก่าแล้วครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
มีข้าวพร้อมมัน
มา
อ๋อ ใส่ใหญ่ก็ขออนุญาตเตะลงโกอย่างเดียวนะครับ คือสิยำยากอยู่ดอกแนวมื้อนี้
นี่เรือเลือดลวด
ราคาเด้อ
ขอท่าคักก็เรือพี่น้อง มาครับ พี่น้องแซ่บๆนั่นกันครับผม มา
คำใหญ่ๆคำตาเหลือกบาดด้วยครับ
คำตาเหลือไหม ปุ่มพักมันลงไปพี่น้อง โอ้พี่น้องเลียลื่นเลย <laughs> ยำบ่ขาด ก็บอก พื้นความแซ่บนะโอ้ย ขอท่าคักก็เรือครับผม
เพิ่นความยำหนังสติ๊กก็บ่ปาน <laughs> เหนียวนึบเลยครับรุ่นนี้
ลองเฮ็ดกินมั้งนะครับพี่น้อง ขอท้าให้กันครับผม
พวกนี้มันมันหลายครับ ผมลอกมันข้างในมันออกแล้ว หลายเติบ ยังแต่ใส่มันแหล้วนี่
ข้ามตาเหลือกพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม โอ้ กินไปกินมาเผ็ดอยู่ตัวนี้ พี่น้องครับผม แซ่บทุกคำ
มันต่อแถวปานคอนโดเรายังดัง
ไม่ยัง
ไม่อื่นอื่นอื่นอย่างเดียวละแต่ต้องโกอย่างเดียวมันยังบ่ขาดเนาะ แต่แซ่บครับแซ่บแซ่บไปเรื่อย
ขออนุญาตลองข้าวพี่น้อง
ให้เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ กินแล้ว เขาก็อิ่มคือกัน <laughs> แซ่บ
ผู้ใดแขวบ่ดีนี่ขอโทษแล้วพี่น้อง ยำบ่ขาด
แซ่บท้อง เอายาลองคอแล้วครับแซ่บท้อง
อย่าไปครับอย่าไป
มันสิบ่เผ็ดว่าซั่นใส่พริกบ่หลาย โอ้ สะใจครับ อย่างตายออกเลยเดี๋ยวนี้
ตาตื่นตาซื่นมากอกพี่น้องเอ้ย โอ้ ตันตรูเลยเนี่ย มึงได้
ฮะ ให้กูยำได้หนังสติ๊กนะ
ยำผักกาดก็เลียๆลืดโลด
ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะครับที่เข้ามารับชมพวกผมทั้งสองคนนะครับ
ครับผม
ครับผู้ใดที่เข้ามารับชมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ครับที่มาให้กำลังใจพวกผมทั้งสองคนเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับบัดนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะครับ ก็สิขอกราบลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้เด้อครับเด้อ
สวัสดีครับ
ครับ